หมู่บ้านทับทิมสยาม ศูนย์เจ็ด ตำบลบักดอง อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ คือชุมชนที่มีพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลเลยนะครับ ซึ่งพื้นที่ที่พูดถึงในที่นี้ไม่ใช่เป็นพื้นที่เฉพาะ ที่อยู่อาศัยอย่างเดียวนะครับ เป็นพื้นที่ป่าชุมชนเป็นจำนวนมากด้วยครับ และพื้นที่ของหมู่บ้านทับทิมสยาม ศูนย์เจ็ด เป็นพื้นที่กว้างไปถึงชายแดนไทยกัมพูชาด้วยครับ ข้างหลังนี้กำลังเป็นกิจกรรมในการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติของชุมชนที่นี่ร่วมกับภาคีเครือข่ายและโรงเรียนด้วยครับ
นักเรียนเอาเก็บถุงพลาสติกไว้ด้วยนะลูก เก็บถุงน้ำไปด้วย
โรงเรียนของเรานะคะก็มาร่วมกิจกรรมกับชุมชนเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาของในหลวงรัชกาลที่สิบนะคะทางโรงเรียนของเราก็ได้พานักเรียนนะคะมาร่วมกับชุมชนมาปลูกป่าที่ป่าชุมชนหมู่บ้านทับทิมสยามศูนย์เจ็ดค่ะ และนี่คือบรรยากาศนะคะ
โอ้ประกบยังนะ
ตอนนี้นะคะต้นไม้ที่กำลังปลูกนะคะคือดอกกระเจียวป่านะคะ
ก็ยังในข่อยมือ
จากโลกที่มืดมัวตอนนี้
อืมอืม บอกให้เพิ่นย่านให้เพิ่นระวังตัวซื่อดอก
สวัสดีค่ะ
เกือบหมดไป ทำให้พื้นที่ หมู่บ้าน
ตามพวกนี้ไง